นับตั้งแต่การกำเนิดของ Ford Mustang เมื่อปี 1964 จนถึงวันนี้ก็เกือบ 60 ปีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถสปอร์ตขวัญใจของคนทั้งโลก และเพื่อต่อยอดตำนานบทใหม่ในเจเนอเรชันที่ 7 Ford จึงได้ทำการเปิดตัว Mustang โฉมใหม่ในงาน North American Auto Show โดยได้แรงบันดาลใจมาจากยุค 1964 ถึงปี 1970 พร้อมแนะนำเครื่องยนต์ทั้งหมด 2 แบบ ซึ่งมีพิกัดเท่าเดิมเหมือนกับโฉมที่แล้ว แม้ว่า Ford ยังไม่เปิดเผยตัวเลขพละกำลัง แต่โฉมใหม่จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost ขนาด 2.3 ลิตรเทอร์โบ 4 สูบ หากอิงกำลังจากโฉมก่อน จะให้แรงม้า 310 ตัวที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิด 475 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบต่อนาที และในรุ่น GT จะได้เครื่องยนต์ขนาด 5.0 ลิตร V8 หากอิงกำลังจากตัวก่อน มีแรงม้าอยู่ที่ 450 ตัวที่ 7,000 รอบต่อนาที แรงบิด 556 นิวตันเมตรที่ 4,600 รอบต่อนาที ทั้งหมดมาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ส่งกำลังไปยังล้อคู่หลัง นอกจากนี้ยังมีการขับขี่ทั้งหมด 6 โหมด ที่จะปรับการทำงานระบบบังคับเลี้ยว การตอบสนองเครื่องยนต์ รวมถึงช่วงล่างให้มีความเหมาะสม โดย Mustang GT และ EcoBoost มาพร้อม Performance Pack ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มสมรรถนะในรูปแบบการลงสนามมากขึ้น ล้อหลังและยางที่กว้างขึ้น ดิสเบรกหน้าขยาย 390 มิลลิเมตร ดิสหลัง 355 มิลลิเมตรจาก Brembo เบาะนั่ง Bucket Seat Recaro และท่อไอเสียแบบ Active ในด้านการออกแบบดีไซน์นั้นยังคงรูปแบบจากรุ่นเดิมเอาไว้อยู่นะครับ แต่ปรับสัดส่วนตัวรถใหม่หมดให้มีมิติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED 3 ดวงต่อ 1 โคม ซึ่งจะเป็นทรงเรียวยาวมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ตามสไตล์ Mustang ส่วนในรุ่น GT จะทำเป็นช่องดักอากาศซ้ายขวา และช่องมุมด้านข้างกันชนหน้าขนาดใหญ่กว่า ล้อขนาดมาตรฐาน 17 นิ้ว ในรุ่น GT มีขนาด 19 นิ้ว และขนาด 20 นิ้วเป็นอีกทางเลือก ซึ่งมีลวดลายมากถึง 12 แบบ คาลิเปอร์เบรก Brembo มีให้เลือก 3 สี เส้นสายด้านข้างตัวรถมีความเรียบหรูมากกว่าเดิม แต่ด้านท้ายมีการโป่งพองล่ำสันมากขึ้น ส่วนไฟท้าย LED ยังคงเป็นเอกลักษณ์จากรุ่นเดิม และตัวถังมีให้เลือกมากถึง 11 สี ภายในพลิกการดีไซน์ให้ทันสมัยตามยุค พวงมาลัยทรงตัด D-shape คอนโซลหน้าได้แรงบันดาลใจจากเครื่องบินขับไล่ หน้าจอแสดงผลโค้งขนาดใหญ่ ซึ่งเอียงเข้าหาผู้ขับขี่ โดยหน้าปัดดิจิตอลจะมีขนาด 12.4 นิ้ว แสดงผลแอนิเมชันที่ต่างกันไปในแต่ละโหมดการขับขี่ กราฟิก Unreal Engine 3D แบบเดียวกับที่ใช้ในเกมสมัยใหม่ ข้างกันจะเป็นหน้าจอสัมผัส 13.2 นิ้ว ที่มีระบบ Sync 4 รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงจาก B&O วัสดุตกแต่งภายในสุดพรีเมียม พร้อมการตัดเย็บอย่างประณีต โดยตัวถังจะมีทั้งฟาสต์แบ็กคูเป้หลังคาแข็ง และแบบเปิดประทุน ซึ่งความลาดเอียงขององศาหลังคาใหม่ ส่งผลต่อการเข้าออกได้ง่ายขึ้น เทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูง จะมาพร้อม Ford Copilot 360 ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go คุมรถให้อยู่กลางเลน จดจำป้ายจราจร และช่วยเบรกขณะถอยหลัง สำหรับการทำตลาด Ford Mustang ในสหรัฐอเมริกา จะมีขึ้นในช่วงซัมเมอร์ของปีหน้า หรือช่วงกลางปีนั่นเองนะครับ พร้อมเผยราคาและสเปคตัวรถแบบจัดเต็ม ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับโฉมใหม่นี้ คอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้เลยครับ